พยากรณ์อากาศวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับพยากรณ์อากาศ สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่ง จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ในวันนี้ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส และยอดภูมีอากาศ หนาวอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ยังคงมีกำลังอ่อน ทำให้มีฝนน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคใต้ตอนล่างเรามาดูในส่วนของวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็น และอากาศหนาว โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส และบริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มกราคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม หกห้า จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้มีฝนน้อย ส่วนในช่วง สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคม หกห้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ส่วนมากทางตอนล่างของภาค และคลื่นลมที่มีกำลังแรง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดช่วง ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม หกห้า ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วย ช่วง สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคม หกห้า ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย